สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ฟลายริมธารซีซั่นสอง
ซีซั่นสองใช่แล้ว
ตอนนี้ถึงเวลาที่จะออกมาตกปลาแล้วเพราะว่าเป็น
ฤดูกาล
ฤดูกาลละน้ำไหลสวยงามมากข้างหลัง
ครับ ใสกิ๊บเลย
ใสกริบเลยนะครับ
<laughs> ครับ
อันนี้เราก็มาตกปลาอันนี้ฟลายริมธารแท้ๆ เพราะเรามาตกลำธารเล็กๆสนุกสนานกับ
ครับ
เกมเบาๆใช่
เบาใช่ ต้นน้ำ
ต้นน้ำนะครับมีเยอะแยะเลย เมืองไทยเรามีลำธารแบบนี้เยอะมากบอกเลยนะครับอยู่ไม่ไกลจากเมืองใหญ่
เต็มไปหมด ใช่ ครับ
ทุกๆเมืองในประเทศไทย
ชั่วโมงเดียวก็ถึง <laughs> ครับ
หาได้นะครับ
ครับ
คราวนี้จะตกปลาเล็กๆให้สนุกเนี่ยลำธารเล็กๆปลามันก็ไม่ใหญ่มากใช่ไหมจะจะตกปลาพวกนี้ให้สนุกเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องมีอุปกรณ์ที่เหมาะสมสักนิดหนึ่ง
ครับ ใช่
เช่นเป็นอุปกรณ์ขยายขนาดปลา
ขยายขนาดปลาใช่ครับ <laughs> เป็นคันฟลาย
เราเรียกมันว่าอะไรครับ
ultralight ครับผม
อ๋อคัน ultralight นะครับ
กลุ่ม ultralight ครับผม
ก็คือผมว่าการที่จะเลือกคันให้เหมาะสมกับการตกปลาพวกนี้ก็คือต้องใช้คันเล็ก
ครับ
คันเล็กคันเบา
ครับ
ใช้เพราะมันใช้กับเหยื่อเล็กๆด้วยถูกไหม
เหยื่อเล็กๆใช่ครับ
นะครับ แล้วใช้คันไซส์ประมาณไหนครับ
ครับ ผมผมมีตั้งแต่ไล่ตั้งแต่เบอร์สามเบอร์สามลงไปเลยนะครับจนสุดที่เบอร์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับเป็นคันที่เล็กมากและสนุกมาก
อ่าเพราะฉะนั้นคือลำธารขนาดนี้มันก็จะมีปลาปลาอะไรส่วนใหญ่
ตัว ปลาก็มีตั้งแต่ปลาซิวปลาเข็มเราก็ได้นะฮะปลาจาด
<laughs>
<laughs> ปลาหมอปลาพลวงนี่พลวงก็มีครับ
ปลาพลวง กระสูบ
กระสูบนี่เยอะเลย
นะฮะมีตลอดลำธารแบบนี้สนุกตกปลาสนุกมาก
ครับผมครับ ใช่ครับ
จะสนุกมากถ้าเราใช้อุปกรณ์เหมาะสมถ้าเราเอาแบบ
กับขนาดปลา
คันที่เราไปตก
<laughs> ครับ
แม่น้ำใหญ่ๆเช่นเบอร์หกเบอร์ห้ามาเนี่ยมัน
ครับ ครับ
ไม่ได้รส
ถ้าเบอร์หกได้ปลาปลาพลวงตัวขนาดนี้ก็
มันไม่ได้รสชาตินะครับถ้าเราใช้คันวันก่อนที่เห็นแต่
<laughs> ครับ ครับ
ได้ปลาพลวงไซส์สักขนาดนี้
ครับ โอ้โหลอกลอกร้องเลยครับ <laughs> ครับ
เบอร์ศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ย เหมือนกับ เรียกว่าอะไรเหมือนปลาฉลามลากคันเบ็ด
<laughs>
นะครับ เบอร์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ที่เติร์ดใช้นะครับพี่เองพี่ใช้เบอร์สองก็กำลังเหมาะสมที่จะตีเหยื่อผมฝีมือไม่ดีนะต้องอาศัยคันใหญ่นิดนึงเพื่อจะพาเหยื่อไปได้ก็ใช้เบอร์สอง
ครับ ครับผม ครับ
นะครับก็ท้าทายมาก
ครับ
ไหนลองดูอุปกรณ์กันดีกว่า
ครับผม
เอ่อนี่เบอร์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ของเติร์ด
ครับ ตัวนี้เลยครับเล็กมากเล็กที่สุดใน ในตลาดเลยมั้งตัวนี้ครับผม
แล้ว
อ่าครับครับผม
พวกรอกพวกสายใช้ยังไงครับส่วนใหญ่
ลอกก็ก็จะมีใช้เป็นอ่ามันจะระบุมาเหมือนกันนะครับว่าเป็นศูนย์ศูนย์พวกนี้จะเหมาะกับพวกงานไดไดไฟนะครับ
เพื่อความสุนทรีเราก็ใช้แบบที่ไม่มีต้องมีเบรกถูกไหม
สุนทรี ไม่มีเบรกเลยครับแล้วก็เบรกมือแล้วก็ปลาไซส์ขนาดนี้ลาก ลอกร้องแบบปรี๊ดปรี๊ดเลย <laughs> ลอกคลิกแดก
ลอก คลิกแรกนะคลิกแรกใช้มือเบรกเอา
ครับใช้มือเบรกเอา เสียตัวเล็กๆประมาณสักเบอร์สิบหกลงไปถึงเบอร์ยี่สิบสองอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ลงน้ำได้นุ่มนวลและและที่จริงทำให้ปลาไม่ค่อยระแวงด้วยครับอีกอย่าง
อ่านี่ผมว่าเป็นประเด็นสำคัญเพราะน้ำเล็กๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
มัน
สายไฟใหญ่ๆลงน้ำที
สายไฟใหญ่ลงน้ำปลาระแวงมากเพราะฉะนั้น
ปลากระเจิงครับผมครับ
ผมสังเกตมาผมใช้คันเบอร์สองเนี่ยเห็นลงนุ่มนวล
นุ่มนวลมากครับ
เหยื่อลงนิ่มมากนะครับไม่ปลาไม่ตื่น
มันไม่จำเป็นต้องตีไกลด้วยนะต้นน้ำ
ไม่ต้องตีไกล
ไม่ต้องห่วงเรื่องลม <chuckles>
ที่จริง ไม่ควรใช้คัน fast action เลย
ครับในในการตกธรรมชาติแบบริมธารครับผมครับ
ใช่ไหมครับ ใช้คัน moderate นิ่มๆที่จะพาสายลงนิ่มๆเนี่ย
เพราะเรา
เหยื่อลงนิ่มกว่า
ครับ เราต้องการ present เหยื่อให้เป็นธรรมชาติ
แล้วเหยื่อที่ใช้ครับมักจะใช้เหยื่อประเภทไหนสำหรับต้นน้ำ
ครับผมครับ เหยื่อก็ถ้าต้นน้ำนะครับถ้าถ้านึกไม่ออกก่อนเลยใช้ nymph เลยครับ
นิ้มเล็กๆ
ครับ nymph ตัวเล็กๆจิ๋วๆเนี่ยนะครับผม ตีลงไปแล้วปล่อยให้มันไหลตามธรรมชาติครับผม
streamer ได้ไหมครับ
streamer ก็ได้เหมือนกันครับผมแต่ก็ตัวจิ๋วๆเลยนะครับเหมือนกับพวกปลาซิวตัวเล็ก
แต่ที่สนุกที่สุด
ครับ คือ dry fly ครับ
ต้อง dry fly นะครับเราได้ dry fly ได้ปลาต้นน้ำเนี่ยจาก
ครับ ครับ
dry fly
ครับ
สนุกมากที่เราจะเห็นปลาขึ้นมาโฉบเหยื่อ
ครับ
นะครับ
โอกาสได้ปลาสูงด้วย
โอกาสได้ปลาสูง
ครับผม
นะครับ คราวนี้เอ่อ เราพูดถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ควรจะเลือกใช้กับการตกปลาต้นน้ำให้สนุกแล้ว
ครับ
เอ่อ มันลำธารขนาดนี้ตกทีละคนดีกว่ามั้ง
ครับ ใช่ไปสองคนปลาตื่นหมด <chuckles>
ผมว่าความสนุกของการมาตกปลาในบรรยากาศแบบนี้คือมันร่มรื่นสบายไม่รีบร้อนนะครับไม่ต้องมาแย่งกันเหมือนตกปลาในบ่อหรือว่าที่ไหน
ครับผม ครับ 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 ครับครับผม
งั้นเที่ยวนี้เราจะผลัดกันไปตกทีละคน
ครับผลัดกันตกผลัดกันเชียร์
ผลัดกันตกผลัดกันเชียร์นะครับ
<chuckles> ครับผม
เอ่อ
ผลัดกันชิมด้วย <laughs>
เรา ผลัดกัน ผมว่าเราเอาง่ายๆกติกาแบบเด็กๆ
ชิมด้วย ครับผม
เป่ายิงฉุบเติร์ดใครชนะลงไปตกปลาใครแพ้ต้มกาแฟ
ครับ ได้เลยครับดูซิว่าใครจะได้ชงกาแฟ
อ่า เป่ายิงฉุบ
ยิงฉุบอ้าว
โชคดีไปพี่ต้มกาแฟไม่เป็นเติร์ด
ได้เลยครับขอมอบคันให้ฝากดีกว่า <chuckles> เดี๋ยวผมชงกาแฟอร่อยๆครับเจอกันครับ ครับ
อ่ะตาเติร์ดบ้างครับ
อ้าวอ้าวเป็นไงบ้างครับสนุกไหมฮะ
ยางแห้วครับยางแห้ว
อ้าวแล้วครับแม่กาแฟพร้อมพอดีครับนี่
โอเคขอบคุณครับ
งั้นเดี๋ยวผมไปต่อนะฮะ
เอาเลยครับ
เจอกันครับผม ไปเล่นมั้งละ
โอ้โหยิ้มมันเลยนะ
สุดยอด <laughs> โอ้ยลอก้
โอ
ลอกวิ่งปุ๊บปุ๊บเลยครับ
ตาจาดเลยนะ
ปลาจ่าครับตัวอยู่นี่
สวยมากสีสวยมาก
สีสีทองเลยฮะ
สีสวยมากกินอะไรครับเมื่อกี้
เมื่อกี้เหรอครับกินปิ้นนิ้มครับผม
เป็นนิ้ม เนี่ยครับเป็นตัวอย่างให้เห็นเลยว่า
กินดีมาก ครับ
มาตกลำธารเล็กๆเนี่ยมันได้ปลาธรรมชาติ
ครับ ครับ
ความรื่นรม
ครับ
เพียงแต่ใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสมเท่านั้นเองก็จะสนุกกับมันมาก
ใช่ ครับผม
สองทีแล้วนะคราวที่แล้วคุณก็
สองแล้วฮะ ครับ
ปลาพลวง
<laughs> ครับผม
งามๆสองตัวติดกัน
ใช่ด้วยอัลตร้าไลท์เหมือนกัน
ผมแพ้เขาอยู่สามศูนย์
สองศูนย์
สามถ้าเป็นกีฬาธนูเนี่ยคราวหน้าคนนำคนที่ตามอยู่ต้องยิงก่อน
ครับ ฮะ ต้องยิงก่อนได้เลย <laughs> auto เลยนะฮะ
อ้าว
เริ่มก่อนเลย
ชนแก้วกาแฟกันดีกว่า
อ้าวชนแก้วครับฉลองสำหรับวันนี้
ultralight ครับเกมสนุกสนุกของ Fly Fishing
ครับผม ครับผม
ไม่ต้องไปใหญ่ไม่ต้องไปไกล
ครับ
และ สนุกสนานกับบรรยากาศรื่นรมและก็มิตรภาพครับ
ครับ มิตรภาพครับผม
โอเค